โอ้ อาจารย์ลายนะฮะ มีหนังสติ๊กด้วยนะฮะ หนังสติ๊ก เอามาทำไมอาจารย์ กันช้างบ่
เออ กันช้าง เดี๋ยวแขวนไว้ ช้างเห็นแล้วช้างก็ไป
ใครถวายครับอาจารย์ ใครถวาย
เดี๋ยวเขาก็ไปเอาในร้านค้าเลย
อาจารย์ลายนะฮะ
โอ้ เราเก็บภาพเนาะ
ครับ
มันก็ได้ดังรอบนี้แล้วบัดนี้
ครับ อาจารย์มีคำคมอะไรไหมฮะ คำคมธรรมะ
เออ คำคมธรรมะ
ครับ
เออ ธรรมะ โอ้ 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 บ่ค่อยมีเลยธรรมะ
อ้าว เดินแล้ว เอาง่าย เอาเดิน
คำคมยังนำเพิ่น
เดิน
เดิน ย่างเอาอย่างเดียวเลยเนาะ
เดินธุดงค์บ่อยๆ ได้อะไรบ้าง
ไหน
ได้อะไรบ้าง เดินธุดงค์บ่อยๆ
ย่าง โอ้ ย่างบ่อยๆ บ่
ครับ
อ๋อ ได้ความรู้สึก
เป็นยังไง
เมื่อย
เมื่อย
อ๋อ เมื่อย
เมื่อยหลาย
เออ เมื่อยหลาย เออ บ่ค่อยมีคำคมนำเพิ่นนะ บ่ค่อยมีธรรมงธรรมะอะไรหรอก
เอาเลย มาเดินก็เป็นธรรมแล้วครับ มาเดินก็เป็นธรรมแล้ว
ไหน
อาจารย์ลายมาเดินก็เป็นธรรมแล้วครับ
เออ เดินเป็นธรรมแล้ว อ๋อ
ต้องมีอะไรดี ถ้างั้นอาจารย์ไม่มาเดินหรอก ถูกไหม
เออ ใช่อยู่
เออ ต้องมีดีอาจารย์ถึงมา
มีดีแล้วเนาะ
โอ้ย โอ้ อาจารย์ลายนะฮะ
เออ เอาถ่ายผู้อื่นหน่อย
ไม่ได้ครับ ผมตั้งใจมาถ่ายอาจารย์
นี่นะ โอ้ ถ่าย โอ้ พูดบ่ค่อยเป็นเหมือนกันนี่นะ
น่ารักนะฮะ นิสัยดี อาจารย์น่ารักนะฮะ ตัวเล็กๆ พูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ ตัวน่ารัก ตัวเล็กๆ ดูท่านเดินนะฮะ ท่านสักลายเต็มตัวแล้ว ทั้งตัวเลยจริงๆ นะครับ โอ้ ไม่มีที่ว่างเลยนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ อาจารย์ <coughs> สักเจ็บไหมครับอาจารย์ เจ็บไหมครับทั้งตัวเนี่ยครับ
เออ บ่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ตรงไหนเจ็บที่สุดครับ
เจ็บที่สุด
เจ็บที่สุดเลยครับ ทั้งตัว
นี่ตรงฝ่าเท้า เอ้ย ฝ่ามือ
โอ้ ถ้าอาจารย์สัก อาจารย์ยังทนได้ขนาดนี้ ธุดงค์มันจิ๊บๆ นะ
อ๋อ
ถูกไหม
เออ ใช่อยู่
เออ ถ้าสักยังทนได้เลยนะ โอ้ อาจารย์ลาย
คลิปยาวเนาะ
ยาวครับ ยาว แน่นอนครับ
โอ้